ตรงนี้ตรง
ชัวร์เลยมีเหมือนเล่นนะมั้งเนี่ย
มีรถมีรถ
เนี่ยน้องผมมากอยู่ อยู่ในบ้านกับมีได้หัวหน้า
ล้มยัง
เหลืออีกเหลืออีก
พบศัตรูแล้ว
ในบ้านเอลในบ้านเอลเมื่อกี้เรียน อุ้ยบักหลายอ่ะพี่
ครับ
สองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์กำลังใส่กันเลยพี่
ข้างหลังข้างหลัง
ตัวเปิดจุดบนเขานะ
ดาวแล้ว
เรียบร้อยไหมหัวหน้าเรียบร้อยไหมหัวหน้า
ยัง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 
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง
มันโยนระเบิดมาอยู่เนี่ย
หลังหลังหลัง
ดาวลาตูทึงอะไร แต่ว่าหลังบลูนะหลังบลู ขาไม่ได้ละ
ล้มยัง
เออหัวแตกวะโว้นี่มัน เอ็ม หกศูนย์หรือปืนอะไรเนี่ย
ในบ้านมีตัวในบ้านมีตัว
ไอ้หัวหน้า บ้านไหนวะ ว่าบ้านพุทธอ่ะ
นี่ไง
เออดาวหัวหน้า เออตายโอ้โห
ที่นี่มีเอ็มโฟสอง
เอ้า
ไม่เป็นไรครับ
อืม
ให้หน่อย
ที่หมองเครื่องดีดอ่าอันนั้นนะเอื้อย เครื่องดีดอยู่นี่
สวัสดีครับพุท
อ้าวกระเบลยังไม่กลับอีกเหรอ
ธศาสตร์สวัสดีครับผม เฮ้ยมีตัวมีตัวอยู่ไหนคอยมีตัวไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ชัวร์เลยมีเหมือนเล่นนะมั้งเนี่ย
มีรถมีรถ
เนี่ยน้องผมมากอยู่ อยู่ในบ้านกับมีได้หัวหน้า
ล้มยัง
เหลืออีกเหลืออีก
พบศัตรูแล้ว
ในบ้านเอลในบ้านเอลเมื่อกี้เรียน
สวัสดีเด้ออ้ายผมคนอุบลราชธานีเด้อติดตามค้าบ
แถวนี้ไรบักชุดดักแข้งเนี่ย
ชิปชิปชิปเอื้อย
บ่รู้ว่าอยู่เทิงบ้านหรือมันโดดลงมาไปวะเดี๋ยวค่อยขึ้นเทิงบ้านได้ มันโดดลงแล้วแสดงว่ามัน เฮ้ยมันขึ้นเสียไปเสียวะ มันไปตู้ชุดหรอเฮ้ย
เดี๋ยวไปส่องดู
บอกสู้นักแข้งในข่อยขาบางนี่แล้วมันแลน้ำด่าข่อยไปแล้ว คืนบ้านแอลแล้วมันหายไปเลย โอ้ยขอบคุณครับ ไอ้ก๊อตจีเจีย สวัสดีครับไอ้ผมคนอุบลราชธานีติดตามโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ยบาวอุบล สวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อโชคหมานโชคหมานเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
ไม่เห็นนะ
ว่าเห็นบ้าย
บอครับ
แสดงว่ามันโดดออกไปฟังพูดเอาไว้ว่าขอว่ามันหนีมันหนี
ไอ้ไอ้บอกแล้วเอาชุดไป
นะ
โอ้ยบักหลายอ่ะพี่
ครับ
สองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์กำลังใส่กันเลยพี่
ข้างหลังข้างหลัง
พบศัตรูแล้ว
โอ้มาตายวะเฮ้ย
หาดูอยู่
ได้ป่ะหัวหน้าตายว่าเด่นได้ฟังหุ่นนะ
ฟังฟังอยู่ฟังอยู่ในมือ
เออระเบิดไว้
กูขึ้นจุดดาวแล้ว
ตัวเปิดจุดบนเขานะ
ดาวแล้ว
เรียบร้อยไหมหัวหน้าเรียบร้อยไหมหัวหน้า
ยัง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 
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง
มันโยนระเบิดมาอยู่เนี่ย
หลังหลังหลัง อ้าไอ้ว่ากีเปิด
ขามันหล่นละ
ข้างหลังได้ยังอ้าย
ดาวลาตูทึงอะไร แต่ว่าหลังบลูนะหลังบลู
เออ
เรียบร้อยนะสวย very good บ่ได้ว่าเบิ่งนั้นเฟซหลักถึกแฮกบ่ อ๋อถึกแท็ก ถึกแท็กแบบไรล่ะเขาแท็กหนังโป้มาให้ยังที่บ่ตัวก็ไปกดเบิ่งอ่ะ อย่าไปหาเบิ่งนะครับผมเด้อเวลาเขาแท็กหนังโป้หนังอย่างว่า หลายคนกดเข้าไปนะครับเป็นเว็บไซต์หลอกลวงเพื่อน แม่นขยักเบิ่งกับเขาเว็บไซต์เอาตรงๆแล้วหล่ะเยอะๆจะมักง่ายแบบกดเขานะ หลายๆคนมักง่ายเว้ยกดเข้าไปเบิ่งอย่างเนี่ย นะฮะมักง่ายเห็นเขาอันแซ่มากกับกดรถจะไปกดไปหรอกกันมักเบิ้งกันเขา Google ครับผม เขาเว็บไซต์โดยตรงเลยครับขันมักเบิ้ง น้องๆหนูหลายคนพี่เฟซผมเป็นอะไรวะมึงไปกดหนังโป้ได้หลายคนแล้ว เออ อ๋อสู <laughs> ขอยเห็นหลายอยู่อันซุ้มแท็กหนังโป้กันมาแต่ว่ามันบ่แมนน่ะอันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องนะผมเว้นว่ากดตีนเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องจริงครับอันแท็กหนังกันนะ สองตัว
พบศัตรูแล้ว
Airdrop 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 airdrop
เฮ้ยมันวิ่งแบบสาหร่ายสบายลูกชีท่าไปไหม หลังเสาไฟหลังเสาไฟ
พบศัตรูแล้ว
ต่อซับไปแล้วเด้อหัวหน้าวันอู้ขอพูดได้หลายครับอ่ะพี่ครับผม หลังเสาไฟเมื่อกี้เห็นแบบๆอยู่ แล้วมันเล่นขึ้นพูดเหรอ อันนี้มันเป็นเฮอะเป็นเฮอะ เป็นเฮอะเป็นเฮอะ มันมันรีบพูดอายุพี่คุณ เฮ้ยบักข้าน่ะลาดได้วะ เฮ้ยนอกหมอกนอกหมอก เกือบตายแต่พอตาย เอาแม่สีตายแล้วสีตายแล้วรถล็อกรถล็อก เอาเลยเอาเลยน้องหละลบไปเอารถ ขามาเลยล่ะ หัวแตกวะเออนี่มัน เอ็ม หกสิบ หรือปืนอะไรเนี่ย มันไปโกงซะเหลือเกิน เอ็ม เจ็ดเก้าไอ้ศพเนี่ย <laughs> ไอ้คนมันเพิ่มขึ้นหรือมันนั่นวะ สู้
ในบ้านมีตัวในบ้านมีตัว
ไอ้หัวหน้า บ้านไหนวะ ว่าบ้านคุณอ่ะ
นี่ไง
เออดาวหัวหน้า ตายโอ้โหมันดีหกศูนย์นี่หว่า มันแรงเกินไปนะไอ้หกศูนย์ ไอพี่ เมื่อกี้เห็นหัวหน้าบอยเปิดสูตรเมื่อกี้หัวหน้าบอย
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวพันยาก่อนนะ
มันอยู่หลังต้นไม้หัวหน้า
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เก็บบอสบริสาบานเอาฟันนี่ยังไม่ได้เอาเอามึงหยิบฟันกูไม่ไปเฮ็ดอย่างบ้างเนี่ยฮะ เออร้อนเลยตีหมอ ฟันไปทำอะไรให้กูไหมอ่ะ เอาสิถือแค่อย่างระเบิดถือปืนมายิงกันตีบักปอบนี่หึวนเลย
เอาไปชื่อกับข้าวเด้อสุดหล่อ เอฟ ซี เด้อไอ้หำใหญ่ห้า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 
สวย เอาไปซื้อกับเขาได้ขอบคุณครับดาว ฟรีติหมอโอ้ อะไร ขอบคุณดาวฟรีครับ อ๋อคือซื้อกับเขาว่าซื้อซาสูบ่ได้ติล่ะ <laughs> อืม yes
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
เอามันหัวหน้า เอามันในไห้ก็มองหัวหน้า เดี๋ยวระเบิดโซ่กันนะวะ <laughs> ระเบิดผู้ใดไปดิ เอามันเลยหัวหน้าเอามันเลือดเย็นไปเลย Instead of get from again just get ปากคาบดินทวนมาบักปอบ สวัสดีครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดใจนะครับผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ข่อยพี่น้องเด้อ อ้ายไก่ไทบ้านบ้าวอุดรธานีคน แอล ดี เป็นตาหนายพูดแล้ว